สวัสดีครับ VEERA ศรีอรันวันนี้มาดูจะพูดถึงเรื่องการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้กับความสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นเรามาดูว่าการเรียนรู้ แนวทางการเรียนรู้มีสองรูปแบบนะครับ อันดับแรกก็คือการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ แล้วการเรียนรู้ทางด้านแนวความคิดนะครับ การเรียนรู้เนี่ยเรียนในโรงเรียนนะครับ แล้วก็การเรียนรู้ในโรงเรียนเนี่ยจะใช้กับงานประจำแล้วก็จะใช้กับธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจเครือข่ายมีเปอร์เซ็นต์อย่างไรนะครับ แล้วผลของความสำเร็จในชีวิตว่าการเรียนรู้ในโรงเรียนที่เป็นวิชาการและแนวความคิดเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จเนี่ยมากน้อยแค่ไหนและกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเรามาดูการเรียนรู้ในโรงเรียน การเรียนรู้ในโรงเรียนเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องวิชาการเป็นหลักนะครับ แล้วการเรียนรู้ในเชิงแนวความคิดเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้การเรียนรู้ในโรงเรียนจะเน้นทฤษฎีเสียมากกว่านะครับ แล้วการใช้ชีวิตจริงๆนะครับ วิชาทัศนคติจริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ทีนี้เวลาเราทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัทใหญ่ๆก็ตามนะครับ การเรียนรู้ในโรงเรียนที่ใช้วิชาการเนี่ยก็จะใช้ ใช้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครเรียนเก่งๆนะครับในมหาลัยใน หน่วยงานต่างๆ ก็ต้องการคนที่เรียนเก่งๆนะครับ แล้ววิชาแนวความคิด วิชาแนวความคิดเนี่ยในงานประจำของเราจะใช้น้อยนะครับ ก็คือใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูว่าการทำธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกับการทำงานประจำโดยการใช้วิชาการเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่ใช้วิชาแนวความคิดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันตรงกันข้ามกัน ทีนี้มาดูว่า เราเรียนเนี่ยการเรียนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะเพิ่มพูนความรู้และให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเกิดจากการเรียนแน่นอนนะครับ เรียนสูงดีกว่าเรียนน้อยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่าการเรียนหนังสือหรือการเรียนในมหาลัยหรือในโรงเรียนก็ตามนะครับ วิชาการเขาจะเน้นเป็นส่วนใหญ่ แต่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ ใช้การเรียนวิชาการเนี่ยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ความสำเร็จในชีวิตที่ชีวิตไร้กังวลไร้สไตล์ใช้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวิชาแนวความคิดนะครับ ฉะนั้นไม่แปลก ทำไมบางคนเรียนเก่งๆ จบปริญญาตรี ปริญญาเอก ปริญญาโท แต่ไม่สามารถสำเร็จในชีวิตได้ เพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่ใช้วิชาการอย่าง แล้ววิชาการใน ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันใช้น้อยด้วยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ความสำเร็จจริงๆมันใช้วิชาแนวความคิด วิชาแนวความคิดคือวิชาทัศนคติ วิชาเกี่ยวกับการบริหาร วิชาเกี่ยวกับเข้าใจเรื่องคนเรียนรู้เรื่องคน สร้างสายสัมพันธ์กับผู้คน อย่างเช่นวิชาสุขศึกษา วิชาพละ วิชา ขับร้องแล้วก็วิชาศีลธรรมวิชาคุณธรรมวิชาพวกนี้วิชาการบ้านการเรือนนะครับวิชาที่คลองใจผู้คนวิชาที่เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันในโรงเรียนก็จะฝึกฝนน้อยนะครับแต่ความเป็นจริงเวลาเราจบการศึกษามาจะใช้วิชาพวกนี้เยอะกว่านะครับฉะนั้นวันนี้การเรียนสูงก็ดีนะครับแต่เราต้องเรียนวิชาแนวความคิดส่วนใหญ่วิชาแนวความคิดนี่จะหาเรียนตามประสบการณ์ของตัวเองนอกโรงเรียนนะครับตอนที่เราทำงานนั่นแหละนะครับฉะนั้นวันนี้ขอฝากว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญแต่ความรู้เป็นเชิงวิชาการอย่างเดียวไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ